เฮ้ยเดี๋ยว ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Eyes the Horror Game นะครับผม วันนี้เราจะมาลองเล่นอะไรว่า ได้ แบบ เรียกว่าอะไรเอาเอาหน้า ทำหน้ากระสือได้ครับในด่านที่เขาเรียกอะไรเดนี่ครับนี่ครับ ที่เขาเรียกว่าอะไรคฤหาสน์ครับผมครับไปเลยครับ อืมจริงด้วย โอเคครับเราจะมาเอาหน้าคนนี้กันครับผม เดี๋ยวครับ เราจะเอาหน้าไอ้คนนี้ไปครับผม ไอ้คนที่เดือดๆอยู่นี่นะครับ นี่แหละครับผมหน้าไอ้คนที่เดือที่สุดในโลก นี่ครับผมยังร้อนโอ้โห หน้าลูกศิษย์ผมนะครับผม โอ้โห ยังร้อนนะครับ ตลก <laughs> ตลกจังเลย โอ้โหหน้าตามันนะผม นี่ครับ <laughs> หน้าตาโคตรกวนส้นเท้าอะครับน้องๆโอ้โหโหโหยังร้อน โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับผมอือหือ เฮ้ยหวัดดีอาจารย์ ฟังนะครับผม เฮ้ยมันไม่ได้ยิน เฮ้ยหวัดดีอาจารย์ ช่างมันเถอะครับไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวหน้าไม่ตรงช่างมันเถอะครับ ก็ผมลืมดูหน้านะครับผมพอดีดูที่มาเยอะอะครับไปเราเริ่มเล่นกันเลยครับผม ก็รอครับผม เอมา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  เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ อันนี้ไงนี่ไงนี่ไง ก่อนแรกนะครับผมเราก็ต้องเปิดหาถุง ถุงถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผมน้องผมด้วยนะครับ หาถุง ถุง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  ถุงหาถุง ถุงยางเอาไม่ใช่มันคือถุงเงิน ถุงอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงเจอถุงยางถุงหนึ่งถุงยาง ถุงยางแม่มึงสิ เฮ้ยไหนวะ แหม ในเป๊กเอ๋ยอยู่ไหนเป๊ก เป๊ก อืม อ้าวมันไปแล้ว เฮ้ยมีโอเจอเลขโง่ๆเจอด้วยครับ และรูปสองคนนี่อะไรเมียน้อย เอ้ยเดี๋ยว หลอน ดูนะครับผมผมมาแชมป์เปียโนเก่านะครับผม มันมันมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว แล้วก็หาเก็บถุงไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับผม ผมเก็บกระปุกผู้ใหญ่ไว้ในนี้ เราก็จะทำการ ไปห้องนี้นะครับผม และตอนนี้เขาอยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะมันไม่ดีนี่เอ้าเงี้ย ทีวีเปิดไม่ได้ เฮ้ย ทีวีเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย กระสือขึ้นมาแล้วทำไม ทีวีเปิดได้คุณคิดว่าผมให้เดานะกระสืออยู่ข้างด้านล่าง มึงลงล่างได้แล้วเฮ้ย มึงลงล่างได้แล้วผมจะลองให้กระสือมันลงข้างล่างนะครับผม เพื่อความอรรถรส ผมจะใช้เพื่อความอรรถรส ผมจะสั่งให้กระสือลงไปด้านล่าง เดี๋ยวครับเราต้องไปดูหน้าในเป๊ปแบบที่แบบแท้จริงนะครับผม เดี๋ยว มันยังไม่ลงมาอีกนะครับเราก็แค่รอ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 ไปเรื่อยๆตอนนี้กำลังลงมา ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว เฮ้ย ไอ้กระสือ ลงมาสักทีเถอะนะ เฮ้ยนั่นไง อุ้ยหน้า หน้านี่มึงลอยมาเลยนะเนี่ยเป๊ก เดี๋ยว เออว่ะ ผมบอกตรงๆนะว่ารูปครอบครัวเนี่ยเหมือนในเกมอันนี้เลยอีวิวนันเกมเดอะนันอีวิวนัน โหยมึงลงล่างโอเคครับอยู่ข้างล่างนะครับผมเพราะว่ามันต้องขึ้นมาง่ายแน่นอนครับเชื่อผม เพราะว่ามันไม่ได้ไปไกลนะครับผม แต่เราก็ทำการเก็บ eyes เก็บถุง โอเคครับเราเข้ามาในครั้งนี้ หวังว่า หวังว่าครอบครัวในบ้านนี้น่าจะ จ่ายค่าไฟเรียบร้อยแล้วนะ เย้เขาจ่ายค่าไฟแล้วอ้าว กูก็นึกว่าจ่ายค่าไฟไอ้เวรเอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวไฟอากาศนะ เออเดี๋ยวนะผม สำหรับคนที่ ยัง สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าไวอาก้าคืออะไรก็ลองไปซื้อมากินได้นะครับผม ลองไปซื้อ ลองไปซื้อมากินดู ครับน้องๆ แต่ตอนนี้กระสืออยู่ไหนก็ไม่รู้ เอ๊ะเรียกสิละ เราได้กุญแจใต้ดินมา เราไม่กลัวกระสืออีกต่อไป ย่อไอซ์มาหกอันแล้วนะครับผม แล้วเราก็ทำการ มาเปิดอะไรเนี่ยไปด้วย นี่ครับได้มาสิบสี่ถุง ตรงนี้อีก กูไม่เอาละ อืมชัดเลย กูรู้แล้ว กูว่าแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวทำไมไม่มีกล่องสั่นวะ ทำไมมันไม่มีของสั่นครับน้องๆ อุ้ยอุ้ย ได้มาอีกแล้วสิบเจ็ด ถุง อยู่ไหนเนาะ ครับ มันกำลังลงไปครับน้องๆ ตรงนี้มันกำลังลงไปแล้ว ไปเก็บตรงนั้นเลย มันไปเก็บตรงนั้นเลย ใกล้ด้วยใกล้ซะด้วย ก็ทำการ ทำการวิ่งเข้าไปในห้องนี้เลยอีซี่ อุ้ยมีอีกสองถุง มันได้สิบเก้าถุงเลยเนี่ย เฮ้ย ไปเลยน้องๆ วาร์ปกันเลยครับผมแวะ กูละเหนื่อยกับมึงจริงๆ มันลงใต้ดินครับน้องๆ ถุงครับได้สิบเก้าถุงเอง เฮ้ย อะไรเนี่ย ตกใจหมด เว้ยเวนเอ้ย น้องๆครับ น้องๆควรจะ ครับว่าอุ้ยตอนนี้กระสือ มันรู้สึกวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม เฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะขึ้นมาวันนี้ รอนานแล้วนะ เออครับผมลืมบอก ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมเพื่อ อี พี หน้า อี พี หน้าผมจะเล่น อี พี ชาลีให้ดูเลยนะครับ ชาลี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 เอ้าชาลีชาลีชาลีเอ้าชาลีชาลีชาลีผมจะเล่นชาลีให้ดูเลย อี พี หน้า ผมขอยอดไลค์ให้ถึง สิบไลค์พอเอา สิบไลค์ ได้ได้ไหมน้องๆมึงไม่ขึ้นมา ผมขอสิบไลค์นะครับผมคลิปนี้ ถ้าใครไม่กดให้ผมเดี๋ยวผมเย็ดนะ ผมบอกให้หมาเย็ดคุณนะเฮ้ย โอ้ย ผมจะไม่ใช้ eyes แล้ว ตอนนี้คือ กูใช้หมดแล้ว ใช้หมดเป็นที่เรียบร้อย อ่า ถ้าจะถามว่ามันไปตรงไหน ผมว่ามันน่าจะ ผมว่าแล้ว อืมว่าแล้วมันต้อง อยู่ชั้นนี้เลย เดี๋ยวครับน้องๆ เพื่อเพื่อการหาทางออกที่ดี เพื่อการหาทางออกที่ดีโอ้ยแหลกแหลกแหลก เพื่อการหาทางออกที่ดีเราก็ต้องรอกระสือตรงนี้แหละครับ มาแล้วใช่ไหมมาแล้วก็ดี อุ้ยน้องเป๊ก ช่วยด้วยครับ คุณคุณเป๊กวิ่งไล่ผม มันวิ่งไล่หรือมันลอยไล่วะนะเอ้ยมึงไม่ต้องสั่นแล้ว เออกูรู้แล้วนะ ไหนวะ ไม่มีใช่ไหม เห็นไหมผมบอกแล้วว่าผมผ่าน โอ้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ